ที่เอนจอยถืออยู่นี้นะคะมันคือนม แล้วมันไม่ใช่นมธรรมดาเพราะมันคือนมที่ดาลัด ประเทศเวียดนามนะคะเอนจอยมา เที่ยวแล้วก็ ที่นี่เนี่ย นมของเขาเนี่ย เรียกว่ารสชาติดีงาม ดีงามดาลัดมากๆก็เลยลองซื้อมาสองรสให้เพื่อนๆได้รู้จักกันเผื่อถ้าใครที่มาเที่ยวดาลัดจะได้ลองชิมดู
แล้วก็ใครที่ไม่รู้จักเมืองดาลัดนะครับ ผมพอดแผนที่ไว้ให้นะฮะ อยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับ ทางเวียดนามใต้นะครับ
แบบนี้เป็นแบบรสธรรมชาติ นี่ค่ะเป็นรสธรรมชาติส่วนอันนี้เป็นนมรสพีช เดี๋ยวเรามาเริ่ม เริ่มต้นที่รสธรรมชาติเนาะ ที่จริงต้องเปิดตรงนี้ดีกว่าชึ่งเพราะว่า เราจะเทใส่แก้วให้ทุกคนดู คือนมที่ดาลัดเนี่ย Enjoy ชอบรสชาติมันแบบ เข้มข้นอะ กินแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งนมว่ะเฮ้ยนี่มันนมจริงๆ เทแล้วนะ นี่ค่ะอันนี้เป็นแบบรสธรรมชาติ Enjoy จะชิมแล้วนะโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอยากให้ดูว่าเนี่ยความข้นของมันอะ เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยดูไหมเห็นไหมมันจะแบบมันข้นมากเลยคือมันมีคราบอะติดอยู่แบบ มีความเข้มข้นของนม อันนี้ดูแบบด้วยตาก่อนนะ ต่อไปชิม อืมอ๋ออันนี้เป็นรสหวานนะ แต่ไม่หวานมาก แล้วก็ กลิ่นความเป็นนมอ่ะโคตรนมเลยมันนมมากๆนมนม ชอบนมรสชาติข้นๆแบบเนี้ย คือไม่รู้ว่า Enjoy เชื่อว่าหลายๆคนที่ชอบกินนมอ่ะ จะชอบนมรสชาติแบบแบบข้นๆมีกลิ่นแบบคาวนิดๆนะแบบ อืม รสหวาน ก็โอเคแต่สำหรับจอย Enjoy ว่ามันหวานเกินไปสำหรับ Enjoy อาจจะต้องเป็นรสจืดเนาะสำหรับ Enjoy เนี่ย แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบรสหวาน Enjoy ว่าอันนี้หวานกำลังดี น่าจะหวานกำลังดีสำหรับคนที่ชอบรสหวาน นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาลองอีกรสหนึ่งอันนี้เป็นรสลูกพีช เปิดเลยนะ อืมส้มมาเลยสีส้มมาเลย อืมกลิ่นพีชมากๆ เอาล่ะ เทให้ทุกคนดู ดูด้วยตารู้สึกมันว่ามันเหมือนนมเปรี้ยวนะ มีความใสอะ เหมือนนมเปรี้ยวมาก แต่ว่า จริงๆแล้วเป็นนมเปรี้ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจ เหมือนนมเปรี้ยวเลยแฮะ หน้าตา เอาล่ะ ชิมดีกว่าจะได้รู้ว่ามันคือนมเปรี้ยวหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันเป็นนมเฉยๆรู้สึกว่ามัน อืมนมเปรี้ยวอ่ะมันคือนมเปรี้ยว ถูกต้องแล้ว นมเปรี้ยวกลิ่นพีช มีกลิ่นพีชที่รุนแรงมากเป็น low fat นะอันเนี้ย มีวิตามินด้วยมีพีชเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็มีกลิ่นพีชแรงๆก็สำหรับใครที่ชอบนมที่มีรสหวานก็สองตัวเนี้ยดีเลยค่ะแล้วก็ไอจอยเคยกินรสจืดรสจืดก็โอเคอร่อยเลยจอยชอบรสจืดมันเข้มข้นมากก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่ แนะนำนะคะสำหรับคนที่มาเที่ยวที่ดาลัดหรือว่าดาลัดประเทศเวียดนามนะคะ ลองชิมนมของเขาไม่ว่าจะเป็นนมรสชาติต่างๆนะคะแล้วก็หรือไม่ก็จะเป็นพวกโยเกิร์ต อร่อยนักเดินทางสายแดก Do you want something to eat ความอร่อยเป็นเรื่องเฉพาะตัวความสวยก็เช่นกันค่ะ
ก็สำหรับรายการนักเดินทางสายแดกของเรานะครับ ถ้าเจออะไรอร่อยน่าสนใจนะครับ ระหว่างการเดินทางของเราเนี่ย เราก็จะเอามาแนะนำกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าอาหารอร่อยๆนะ ขนมขบเคี้ยว หรืออาหารแปลกๆที่เราเจอในท้องถิ่นต่างๆที่เราไปเที่ยวกันนะครับ ยังไงฝากติดตามท่องเที่ยวsadoodtaด้วยนะครับ กด subscribe ล่ะอย่าลืมนะครับ